สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ที่สนใจเกี่ยวกับศาสตร์การดูลายมือนะคะ วันนี้นะคะ อาจารย์อ้อยนะคะจะมาพูดถึงเครื่องหมายที่ดีนะคะ บนฝ่ามือนะคะ นั่นก็คือตัว V Victory นะคะ ตัว V Victory นะคะ คือลักษณะแบบนี้นะคะ ตามรูปนะคะ หากเจอตัว V Victory นะคะให้ทายว่าคนคนนั้นจะมีชัยชนะ จะเกิดโชคดีง่ายๆนะคะ เครื่องหมาย V Victory นะคะ ก็เหมือนกับเครื่องหมายสู้ๆนะคะ หากมี V Victory บนเส้นวาสนานะคะ ก็แปลว่าจะมีโชคทำอะไรได้อย่างง่ายๆ ถ้าหากมี V Victory นะคะ เกิดขึ้นที่เนินอาทิตย์นะคะ ก็จะมีชื่อเสียงที่โด่งดังนะคะ หากมีเครื่องหมายนะคะ V Victory นะคะ เกิดขึ้นนะคะที่เส้นชีวิตนะคะ ก็จะมีโชคดีในชีวิตตลอดนะคะ หากใครนะคะ มีเส้น V Victory นะคะ เกิดขึ้นที่เส้นสมองนะคะ คนคนนั้นนะคะ ก็จะมีไอเดียดีค่ะหากใครมี V Victory เกิดขึ้นในเส้นใจเยอะๆนะคะ ก็ให้ทายว่านะคะ คนคนนั้นนะคะ จะมีแต่คนมารัก มาให้เงินให้ทองนะคะ หากมี V Victory เกิดขึ้นตรงไหนนะคะ บนฝ่ามือนะคะ ก็แปลว่าคนคนนั้นนะคะ จะได้รับชัยชนะนะคะและก็หมายความว่าหากใครมีเส้น V Victory เยอะๆนะคะ ก็จะรวยง่าย หยิบจับอะไรนะคะ ก็จะเป็นเงินเป็นทอง V Victory นี้นะคะ จะดีก็ต่อเมื่อนะคะ เกิดในเนินที่สวยนะคะ เนินที่สวยนะคะ ต้องมีสีชมพูนะคะ ทำให้ V Victory นะคะ แตกกิ่งก้านได้ดีนะคะหมายความว่าจะส่งผลให้เจ้าของลายมือนะคะ มีแต่ชัยชนะนะคะ และก็ประสบความสำเร็จได้ง่ายนะคะ หาก V หากมี V Victory นะคะ ไปขึ้นอยู่ตามเนินที่ไม่ใช่สีชมพูนะคะ ก็อาจจะทำให้คนคนนั้นนะคะ เหนื่อยหน่อยนะคะ เพราะว่าเนินสีชมพูนะคะ หมายความว่าตรงนั้นนะคะก็เปรียบเสมือนเป็นดินนะคะ หากดินดีนะคะ ก็ทำให้ปลูกอะไรก็ขึ้น ปลูกอะไรก็ดีนะคะ ค่ะ หากเพื่อนๆชอบในคลิปของอาจารย์อ้อยนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆกดหัวใจ และก็กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์อ้อยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ